พงลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับ พบกับพ่อค้าหน้าหวานเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะพามาทอดเกี๊ยวปลากันครับ วันนี้จะมาทอดเกี๊ยวปลาแล้วนะครับอันนี้สะดุ้งน้ำมันเสร็จแล้วนะครับเกี๊ยวปลาเรา อันนี้เกี๊ยวซ่าหมูครับ วันนี้จะทอดเกี๊ยวก่อนเลยนะครับ อุณหภูมิเราตั้งไว้วันนี้130องศานะครับปรับไว้ เราจะสะดุ้งเกี๊ยวซ่าหมูก่อนนะครับเพราะเกี๊ยวปลาสะดุ้งน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ ครับเราก็มาสะดุ้งเกี๊ยวหมูกันนะครับ สะดุ้งน้ำมันประมาณ 1 นาทีถึง2 นาทีนะครับ ไฟที่เราใช้ก็ไฟ130นะครับ จะทอดไฟปานกลางนะครับไม่ร้อนมากครับ เราก็จะหยิบใส่ทีละตัวนะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าหน่อยนะครับพงลูกชิ้นปลา Channel ครับ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับ หลายวันอยู่ครับวันนี้ก็เลยทอดเกี๊ยวปลาให้ดูเลยครับ วิธีทอดแนะนำนะครับใช้ไฟปานกลางสะดุ้งน้ำมันก่อนนะครับ สำหรับทอดเกี๊ยวซ่าหมูครับ สะดุ้งน้ำมันประมาณ1-2 นาทีนะครับ ไฟที่ใช้คือ130นะครับ เราจะทอด2 ครั้งนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รอให้ เกี๊ยวเราลอยขึ้นมาก่อนนะครับ เกี๊ยวเราลอยขึ้นมาก็จะ ตักออกเลยนะครับ เราจะไม่คนนะครับ จะไม่คนเกี๊ยวครับ เกี๊ยวหมู เราก็จะตักออกเลยครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าหน่อยนะครับ พงลูกชิ้นปลา Channel ครับ ครับ เราก็จะใช้ไม้นะครับไม้จิ้ม ใช้เขี่ยเขี่ยครับ ต้องใจเย็นนะครับทอดเกี๊ยวปลาเกี๊ยวซ่าหมูครับ เนี่ยครับ มันก็จะลอยขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะตักออกเลยนะครับ วิธีสะดุ้งน้ำมันครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับ เราจะไม่ทอดให้น้ำมัน เกี๊ยวเราแช่น้ำมันไว้นะครับ แล้วเราก็จะเพิ่มไฟเป็น150นะครับ เพิ่มไฟเป็น150องศานะครับเพื่อที่จะทอดให้กรอบครับ ให้กรอบให้เหลืองครับ เนี่ยครับอันนี้สะดุ้งน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ1นาที 1-2 นาทีครับ สังเกตได้ก็คือให้เกี๊ยวเราลอยขึ้นมาเราก็ตักออกเลยนะครับ ไม่ต้องปล่อยไว้นานครับ แล้วเราก็เพิ่มไฟนะครับเป็น150ครับ150 145ถึง150ครับ เดี๋ยวรอไฟสีส้ม ดับก่อนนะครับเราถึงจะเอาเกี๊ยวลงทอดครับ เป็นวิธีทอดเกี๊ยวของผมนะครับ เกี๊ยวปลาเกี๊ยวซ่าหมู หรือเกี๊ยวธรรมดาก็ทอดได้ครับ โดยใช้หม้อไฟฟ้านะครับ นี่ครับเดี๋ยวรอไฟดับก่อนนะครับ เราค่อยมาดูกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้พ่อค้าหน่อยนะครับพงลูกชิ้นปลา Channel ครับ วันนี้สอนวิธีทอดเกี๊ยวปลาเกี๊ยวซ่าหมูกันครับ วิธีทอดโดยใช้หม้อทอดไฟฟ้านะครับ ครับไฟหม้อเราที่ปรับไว้150ก็ดับลงแล้วนะครับ เราก็จะหม้อเราร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดให้กรอบนะครับเกี๊ยวปลา แล้วก็เกี๊ยวซ่าหมูครับ เราก็จะมาทอดให้กรอบนะครับ ครับ เราก็หยิบลงเลยนะครับเกี๊ยวปลา หยิบลงทีละชิ้นเลยครับ เมื่อวานอันนี้สะดุ้งน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ ครับเกี๊ยวปลาแล้วครับ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ กดกระดิ่งให้พ่อค้าหน่อยครับเพื่อที่จะ ได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ เนี่ยครับเราเอาลงเลยครับ เราก็เอาลงเลยครับเราจะไม่คนนะครับเกี๊ยวเราจะไม่คนนะ เราจะกลับทีละด้านนะครับเกี๊ยวปลาครับ เราก็จะใช้ไม้จิ้มครับ ไม้จิ้ม ใส่เยอะไปหรือเปล่า หยิบออกทีละตัวครับ วันนี้เกี๊ยวติดใส่เยอะไปครับ จะกลับทันหรือเปล่า เนี่ยครับเราก็ปล่อยก่อนปล่อยไว้ก่อนครับ วันนี้ใส่เกี๊ยวเยอะไปครับ ทุกที่จะใส่10ตัว15ตัว15ตัวนี่น่าจะ20ตัวครับ มันก็เลยเต็มหม้อครับ เราค่อยกลับทีละด้านนะครับ อันไหนเหลืองเราก็กลับเลยครับ ดูจากสีนะครับ เราก็จะกลับเลย กลับทีละตัวทีละตัวครับ ทอดเกี๊ยวต้องใจเย็นนะครับเกี๊ยวปลาครับ เดี๋ยวสุกเดี๋ยวเหลืองข้างหนึ่งไม่เหลืองข้างหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อค้าหน่อยนะครับ Pong ลูกชิ้นปลา Channel ครับ วันนี้ทอดเกี๊ยวปลาให้ดูนะครับเกี๊ยวปลาเกี๊ยวซ่าหมูให้ดูครับ วิธีทอดครับ ใครมีอะไรแนะนำทักทายพูดคุยกับพ่อค้าเม้นมาได้นะครับใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวพ่อค้าเข้าไปตอบนะครับเกี๊ยวปลาครับ อันนี้เหลืองแล้วนะครับเริ่มเหลืองแล้วครับ แต่ยังไม่กรอบนะครับ เราก็ทอดให้ออกเหลืองๆหน่อยครับ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยครับ ส่วนมากจะไลฟ์สดครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยถ่ายคลิปให้ดูไปก่อนครับเดี๋ยวไลฟ์สดค่อยไลฟ์ช่วงหลังครับ อันนี้เทคนิคเป็นวิธีทอดของผมนะครับเทคนิคและวิธีทอดเกี๊ยวปลาเกี๊ยวซ่าหมูครับ ครับนี่เราก็กลับไปกลับด้านครับกลับทีละด้านนะครับ เราก็สังเกตดูครับ วันนี้ใส่เยอะไปหน่อยครับก็เลย ดูกลับได้ช้าครับ โอเคเหลืองแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะตักออกเลยนะครับ ตักออกทีเดียวเลยนะครับ เนี่ยครับ เกี๊ยวปลาแล้วครับกรอบๆครับ ครับเกี๊ยวปลากรอบๆเลยครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ กดกระดิ่งด้วยครับ นี่ครับ เหลืองมากครับแล้วก็ทอดเกี๊ยวซ่าหมูต่อเลยครับ อันนี้สะดุ้งน้ำมันเสร็จแล้วครับ ลงไปเลยครับ เดี๋ยวรอให้ เกี๊ยวเราลอยขึ้นมานะครับเราก็จะใช้ ตะแกรงเราคนเลยนะครับ เพราะเกี๊ยวหมูมันจะกลับด้านไม่ได้ครับ มันไม่เหมือนเกี๊ยวปลาครับเกี๊ยวปลามันจะแบนครับ เกี๊ยวปลากรอบๆเลยครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าหน่อยนะครับพงลูกชิ้นปลา Channel ครับ เนี่ยครับ เราก็จะคนเลยนะครับ ให้เกี๊ยวเราลอยขึ้นมาก่อนครับ อ๋อเมื่อวานหม้อผมพังพี่ ใช่ผมเอาหม้อไปซ่อม ทอดอยู่ดีๆมันช็อตไงไฟมันดับเลย <laughs> ทอดยังไม่เสร็จเลยครับ ไม่ไอ้มันช็อต มันชอบพังพี่ตรงสวิตช์ปิดเปิดมาเนี่ยเปลี่ยน 5-6 รอบแล้วอะ ใช่ใช่เอาไปบ้านหม้อเนี่ย บ้านหม้อรังสิตเราเนี่ยครับ <laughs> ไปก่อนเพื่อนเลยเก็บหม้อ ยังไม่ได้ขายเลยอะ ทอดยังไม่เสร็จเลยมันช็อตมันร้อนนะพี่ พังมันพังเร็วตรงสวิตช์มันเนี่ยเดี๋ยวก็ไอที่ปรับอุณหภูมิเดี๋ยวก็สวิตช์ปิดเปิด อันนี้เกี๊ยวปลาแล้วครับอันนี้เกี๊ยวซ่าหมู เดี๋ยวรอให้เหลืองๆหน่อยนะครับ คนทีละนิดครับไม่ต้องคนแรงครับ คนไปเรื่อยๆ เมื่อวานหม้อพังครับ หม้อทอดพังเพิ่งซ่อมมาเสร็จนะครับ เพิ่งเอามา สวิตช์ปิดเปิดมันช็อตนะครับ ก็คนครับก็จะนานประมาณ 3-4 นาทีครับเกี๊ยวหมูแล้วครับ เอาอันนี้วันนี้อัดวิดีโอ ยังไม่ได้ไลฟ์ครับ ให้ธรรมดา ครับเกี๊ยวเราก็ เหลืองสุกแล้วนะครับ เราก็จะตักออกนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าหน่อยนะครับ เกี๊ยวซ่าแล้วครับเกี๊ยวซ่าหมู ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้หน่อยนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิป ทอดเกี๊ยวปลาเกี๊ยวซ่าหมูไว้แค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ